ดก็รู้จิตจมลงไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้นะ หรือคนไหนดูท้องพองยุบก็ดูไป อะไรก็ได้ไม่ยากหรอก ดูท้องพองยุบแล้วจิตหนีไปคิดก็รู้จิตจมลงไปแช่อยู่ที่ท้องก็รู้ ตรงที่จิตมันเคลื่อนไปอ่ะ ตรงนั้นแหละจิตมันมีกิเลสชื่ออุทธัจจะมันฟุ้งซ่าน นะ มันฟุ้งซ่านแล้วเรามีสติรู้ทัน นะจิตเราเคลื่อนเรารู้จิตเราเคลื่อนเรารู้นะจะเคลื่อนไปคิดหรือเคลื่อนไปเพ่งก็เหมือนกันแหละ เคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้ ทุกครั้งที่รู้นะ ทุกครั้งที่สติรู้เท่าทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา จิตที่เคลื่อนจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดนะไม่เกิดอัตโนมัติเลย อย่างพระอาจารย์ท่านก็ชอบสอนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้สอนอะไรไม่รู้นะเมื่อก่อนเคยเห็นท่านสอนเรื่องหลงก็รู้หลงก็รู้นะ งั้นเรา หลงก็รู้เอานะ พอรู้ว่าหลง แค่รู้ว่าหนีไปคิดนะนี่คือรู้ว่ามันหลงไปคิดแล้วหรือมันหลงไปเพ่ง เรารู้ทันตรงนี้นะจิตหลงจะดับนะถ้าจิตหลงดับจิตรู้จะเกิดขึ้นเอง จิตรู้นั่นแหละ นะเป็นจิตที่จะใช้เดินปัญญาต่อไป นะ จิตตัวนี้ตั้งมั่น สงบด้วย ตั้งมั่นด้วย บางดวงมีความสุขบางดวงเป็นอุเบกขา นะ ตัวนี้ในตำราเขาเรียกมหากุศลจิต ญาณสัมปยุตอสังขาริกังญาณสัมปยุตก็คือประกอบด้วยปัญญาเดินปัญญาได้ด้วยนะ อสังขาริกังคือไม่ได้เจตนาให้เกิดเกิดอัตโนมัติ อัตโนมัติเพราะว่าเรามีสติ รู้ทันจิตที่หลง จิตที่หลงก็จะดับก็จะเกิดจิตที่รู้ขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยสมาธิอัตโนมัติ ฝึกไปเรื่อยๆนะต่อไป เคยหลงยาวก็จะหลงสั้นลงสั้นลงนะต่อไปจิตขยับแป๊บหนึ่งก็เห็นแล้ว เพราะจิตก็จะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา มีกำลัง นะ พอจิตเราตั้งมั่นมีกำลังแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินปัญญา เพราะศีลเราก็ทำแล้วด้วยการมีสติ รู้ทันจิตใจของตัวเองกิเลสอะไรเกิดรู้ทันกิเลสอะไรเกิดรู้ทัน ศีลก็เกิด แล้วพอเรามาทำสมาธินะ จิตเราเคลื่อนเรารู้จิตเราเคลื่อนเรารู้นั่นก็อาศัยสติอะไรรู้ทันจิตไป สมาธิก็จะเกิด นะ งั้นสติสำคัญนะ ถ้าไม่มีสติไม่มีศีลไม่มีสติไม่มีสมาธิ แม้สติเป็นตัวสำคัญ และสติที่สำคัญมากคือสติที่รู้เท่าทันจิตใจตัวเอง อย่างถ้าเรารู้ว่าจิตใจเรามีกิเลสเกิดขึ้นนะกิเลสจะดับเราจะไม่ผิดศีลเราจะมีศีลอัตโนมัติศีลหนึ่งข้อ ไม่ใช่ศีลห้าข้อแปดข้อ แล้วถ้าเราทำกรรมฐานแล้วจิตเราเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้นะ จิตมันก็จะไม่เคลื่อนยาวนะไหลขยับตัวนิดนึงก็เห็นแล้ว จิตก็ค่อยๆตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา เราจะได้สมาธิชนิดที่สองนะ พอเรามีสมาธิชนิดที่สอง ต่อไปเราก็ถึงขั้นการเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นมันยังมีสองส่วนนะในขั้นภาคปฏิบัตินะ ส่วนหนึ่งเป็นการเจริญปัญญาเบื้องต้นส่วนหนึ่งเจริญวิปัสสนาปัญญา การเจริญปัญญาเบื้องต้นเนี่ยพอจิตเราตั้งมั่นแล้ว เรารู้สึกอย่างขณะนี้จิตพวกเรามีกำลังนะมีสมาธิ อาศัยที่ฟังหลวงพ่อเทศเนี่ยจิตเป็นกุศลนะจิตมันมีความสุขมีความตั้งมั่นขึ้นมา รู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่ นะ ลองพยักหน้าสิ รู้สึกไหมร่างกายมันขยับ นะ เห็นไหมร่างกายที่เคลื่อนไหวนะเป็นของถูกรู้ถูกดู นะร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดู ไอ้คนที่เป็นผู้รู้ผู้ดูก็คือไอ้จิตที่มันตั้งมั่นอยู่นั่นแหละมันเป็นผู้รู้ผู้ดูเราไม่ต้องหาตัวจิตที่ตั้งมั่นนะ หลวงปู่ดูลบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกัปหนึ่งก็ไม่เจอเพราะงั้นไม่ต้องไปหามัน เอาแค่ว่าหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้มันจะได้จิตที่ตั้งมั่น พอได้จิตตั้งมั่นแล้วอย่าตั้งอยู่เฉยๆนะ เดินปัญญาต่อ ด้วยการดูลงไปเลย ร่างกายเนี่ย